กราบสวัสดี FC สู่หูทุกคนครับมือนี้หลอด FC นะครับมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะสนามซาอุดรนะครับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมาเริ่มบั้งที่หนึ่งครับช้างเผือกนะครับโอ้โหช้างเผือก Elephant Don นั่นเองนะครับผมอ่ะขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบ คะแนน <laughs> แทกเสียงทำไมนะแพ้นะครับหางขาดนะครับโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สองนะครับมังกรสามโคกนะครับขนาดทอสองนะครับหกสิบสอง เจ็ดสิบสองได้สองร้อยสองสิบสองคะแนน <laughs> สองสิบสองนะสองร้อยยี่สิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับผมมาบั้งที่สามน้องต้นกล้านะครับผมมา เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับได้สองร้อยแปดสิบแพ้หาวินะครับจังบักสังนะครับบั้งที่สี่สนามบอลนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้านะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผมสี่บังลวดตายเดียบนะครับบั้งที่หกบั้งที่ห้านะครับพออกลุ่มบวกซุ้มไก่นะครับห้าสิบแปด ถึงหกสิบสามนะครับได้สามร้อยสิบคะแนนหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หก Elephant นะครับ สร้างนะครับผมสร้างเผือกนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวนะครับบั้งแรกแพ้นะครับบั้งสองได้สามร้อยห้าสิบคะแนนปฏิโทนะครับผมได้หลายโพดโพดนะครับบั้งที่เจ็ดคุณหมิงบวกใจรักนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับผ่านสามบังลวดนะครับบั้งที่แปดอ้วนเบาหวานนะครับผมโทรหาเบาแบงให้อ่าเมาเลขให้อยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลุงหลอดผมจุดบังไฟก่อนนะครับลุงหลอดเฝ้าเขาไปเสียเสียบ่ท่านนะครับ <laughs> แพ้นะครับผมหกสิบ หกสิบห้าราคาเป็นตะไลมากนะครับอ่ะได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองเสียหนุ่มบวกต้อยนะครับ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบสองได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบเพชรมิงเมืองนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยยี่สิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสนามบอลนะครับสามสิบ ห้าสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับขนาดทอสามนะครับโอ้โหเก่งคักนะครับสนามบอลนะครับหรือว่า บวกสายพินนั่นเองนะครับบั้งที่สิบสองนะครับ เจ แคท นะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับช้างเผือกนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผมอ่ะไปทั้งเข้าหลอดนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับเคยเล่านะครับขนาดทอหนึ่งนิ้วนะครับสองร้อยสิบสามถึงสองร้อยสามสิบได้สองร้อยสิบห้าคะแนนเจ้านะครับเจ้าเกือบพอดีนะครับ <laughs> บั้งที่สิบห้าหนุ่มภูเก็ตนะครับผมอ่ะหนุ่มภูเก็ตขนาดทอสอง เจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้สองร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สิบเจ็ดน้องวุ้นเส้นนะครับผมว่าเป็นตาแสบนะครับผมแสบทั้งต่ำเลยนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งต่อมานะครับอ่ะสนามบอลนะครับผมขนาดทอสองนะครับอ่ะแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนหวานเจี๊ยบนะครับผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดอหนองคายนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบเก้านะครับปาริทีมนะครับปาริตาทีมนะครับอ่าหกสิบสอง หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ดนะครับได้สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบนั่นทาแสงขนาดทอสองได้อ่า แปดสิบเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดพ่อสารคามนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวขนาดทอสองได้สองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองเคยสวรรค์นะครับเก้าสิบ เพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับโอ้โหราคาเท่าใดก็เอาบ่อยู่นะครับเก่าเพียงก็เอาบ่อยู่นะครับเป็นตะกำแต่กะกำมือโพงนะครับอ่าบั้งที่ยี่สิบสามเจละไมนะครับเจ็ดสิบสี่แผลเดียวนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบสี่เบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบสี่เจ้าพอดีนะครับเปิดแม่นคักนะครับผมเปิดให้เจ้านะครับแก้วนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่ ปู่นงนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบห้า หกสิบได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้าพออกลุ่มนะครับแปดสิบเบอร์เดียวนะครับขนาดทอสองได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับน่าจะหางขาดนะครับบั้งที่ยี่สิบหกสนามบอลนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าขนาดทอสองได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดเด็กปั๊มนะครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบแปดได้สองร้อยห้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบแปดน้องภาคินนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเก้าเขยอำนาจนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับขนาดทอสองได้สามร้อยสิบคะแนนหวานเจี๊ยบนะครับผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเสี่ยหมูนะครับแปดสิบแปด เก้าสิบสามนะครับขนาดทอสองได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดน้องยุ้ยนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบขนาดทอสองได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สามสิบสองช้างเผือกนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบสามธีรวัฒน์นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบสี่เพิงสยามนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยพอดีผ่านครับบั้งที่สามสิบห้าสนามบอลนะครับ ขนาดทอสามนะครับสามสิบห้า ห้าสิบห้าได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับโอ้โหเก่งคักนะครับ บั้งที่สามสิบหกใจรักนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดเจละไมนะครับอ่าเจ็ดสิบสี่เบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดช้างเผือกนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้เก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเก้าน้องเอิร์ธนะครับขนาดทอสอง หกสิบสอง เจ็ดสิบสองได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับผมบั้งที่สี่สิบเจนี่นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดต่อจะเลื่อนนะครับแปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบได้หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดรถบ้านนะครับหกสิบสอง หกสิบเจ็ดได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่สิบสามโอรสสวรรค์นะครับแปดสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สี่สิบสี่ ตะวันสีทองนะครับอ่าเจ็ดสิบสอง เบอร์เดียวนะครับแตกแพ้เลยนะครับแตกแพ้นะครับบั้งที่สี่สิบห้าแบบว่าสมหวังนะครับห้าสิบห้า หกสิบห้าได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่สิบหกหนุ่มเมืองค่ำนะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดเจละไมนะครับเจ็ดสิบหกอ่าสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวแต่ได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับ บั้งที่สี่สิบแปดแบงค์ทองนะครับเพิ่นจุดบั้งไฟล่องมือนะครับเพราะว่าคุยกันอยู่นะครับบั้งไฟล่องมือเพิ่นสิล่องเบิ่งว่าอ่าบั้งไฟอ่ะ สูตรโบราณเป็นจังใดนะครับออกขึ้นไปบ่งามนะครับแล้วก็ไหลนะครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับไปบ่ได้นะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ